เกิดที่บ้านบาท
เป็นการพบกันระหว่างเพชรบัญชา ป.มงคลอินทร์พบกับ
สอง
เพชรนารายณ์ สันติสุรินทร์
หมู่เก้า
เดิมพันไปกับเก้าหมื่นสี่พัน
ที่บ้านบาท
บาท
มี
เป็นการป้องกันแชมป์มวยสยามภาคอีสานรุ่น สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัม
โปรตูนสุรินทร์นี่เป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการก็สันติสุรินทร์เจ้าของสถิติการชกหกสิบครั้ง ชนะสามสิบห้าแพ้ยี่สิบเสมอห้า สามครั้งหลังมีชนะคะแนนทางด้านของรงร้อนสอนดารุ่งโรจน์ไปแพ้ทางด้านของก้องกรณีสันติอุบลครั้งสุดท้ายก็ไปแพ้ทางด้านของมนุษย์หินวันดีทวีชัย นี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ นำมาฝากท่านผู้ชมครับ
ครับส่วนทุนการศึกษาของมวยคู่นี้ครับแฟนครับ ชิงกันที่ เก้าหมื่นกับ สี่พัน บาทนะครับ ลงตัวกันที่ เก้าหมื่นกับ สี่พัน บาท
จังหวัดสุรินทร์ไอ้สายร้อยเอ็ดนะครับเจ๊ใหม่ชิโน่มวยไทยครับ
วันนี้ก็เป็นมวยชิงแชมป์นะครับให้คะแนนทุกยก นะครับทุกยกมีคะแนนฉะนั้นก็ต้องเน้นอาวุธให้เต็มที่ครับ
คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะฮะ มวยคู่นี้นะ
คู่นี้นี่ ไม่ถึงแสนครับ
เป็นนัดสำคัญที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับของทั้งสองค่ายครับ ค่ายมวยปอมงคลอินทร์ จากสตึกบุรีรัมย์ กับค่ายมวยสันติสุรินทร์หรือว่าค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าพอพลวันจากประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ สมศักดิ์ศรีเหลือเกินวันนี้ครับ
โอ้ถือว่าเป็นคู่ ป้องกันแชมป์ที่มาถูกที่ถูกเวลาเลยครับ ขาดอยู่ หกพัน นิดๆจะถึงแสนครับสำหรับคู่ป้องกันแชมป์คู่ คู่นี้นะครับรุ่น สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ถือว่าเป็นดาบแมตช์จากเมืองแปะบุรีรัมย์นะครับ
ใช่ครับสมศักดิ์ศรีของคู่ ป้องกันแชมป์นะครับอ้าแต่เป็นบัญชานะฮะ นี่จะเป็นจงอางหวงไข่หรือเปล่านะ นี่ในขณะเดียวกันที่ผู้ท้าชิงก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเลยฮะ โดนเหมือนกันนะ
โอ้ดูครับดูครับ มาวันนี้วันนี้สายงานตำรวจนี่แน่นครับ จัดมวยคุณภาพครับ ท่านต่อศักดิ์ศรีเสริมนี่ต้องโอ้ต้องยอมรับต้องยอมรับเลยครับทีมงานช่องจอมพลาซ่าครับ กันกรองคู่มวยแล้วเนี่ยแม่มันได้ลุ้นอาจารย์ลุงสุริยามันได้ลุ้นมันได้ลุ้นเลยครับ โอ้ยหักลำตัวครับโอ้
เป็นทางด้านเพชรบัญชา ป.มงคลอินทร์เป็นฝ่ายชนะน็อก
โอ้
ในยกแรก
ง่ายได้นะฮะ
ป้องกันแชมป์
เดียวนะฮะ
รุ่น สี่สิบห้าจุดห้ากิโลกรัม
โอ้พอเป็นชน
ไว้สำเร็จ และกินเดิมพันเก้าหมื่นสี่
ถูกหวยนะ
ก็คือก็คือหมายถึงว่าน้ำแดงนี่ก็พยายามจะต่อยครับต่อยแล้วก็สะสมสะสมมาหลายหลายดอกครับทำให้น้ำเงินนี่โดนแล้วก็ยุบเลยครับ
พันบาท
โดนดอกเดียวเรียบร้อยครับ เพชรบัญชานี่ก็ถือว่าวันนี้มาดีเหลือเกินครับ